สวัสดีครับ บนโลกใบนี้ แทบไม่มีใครที่ไม่เคยโดนติฉินนินทา แม้แต่พระพุทธเจ้ายังหนีไม่พ้น ทำดีก็โดนนินทา ทำไม่ดีก็โดนติเป็นเรื่องธรรมดา บางคนที่เรามั่นใจว่าแสนดีนักดีหนา คนนี้เพื่อนรัก คนนี้ไว้ใจได้ คนนี้ดีแน่นอน แต่พอเราหันหลัง เขากลับนินทาว่าร้าย ซึ่งนี่ก็เป็นที่มาของคำว่า รู้หน้าไม่รู้ใจ แสนเจ็บช้ำใจ เพราะไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นเพื่อนรักเราเอง ยิ่งทำดีก็ย่อมมีคนรัก พอมีคนรักก็มีคนชังตามมา เป็นของคู่กัน ไม่มีใครโดนนินทาแล้วใจไม่ทุกข์ แต่จะทำอย่างไร หนีอย่างไรก็ไม่พ้น ดังนั้น เมื่อรู้หรือไม่รู้ว่าใครกำลังนินทาว่าร้ายเราอยู่ จงวิเคราะห์ไตร่ตรองดูว่าสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นพูดใช่ความจริงหรือไม่ การถูกนินทาว่าร้ายย่อมไม่ใช่เรื่องดี เมื่อรู้ว่าเป็นใคร จงทำตัวออกห่าง และถ้าสิ่งที่เขานินทามันไม่จริง ก็ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องอธิบายใดๆ จงยึดมั่นในความดี ยึดมั่นในสิ่งที่ทำ ถ้าไม่ได้ไปทำร้ายใคร หรือทำให้ใครอื่นเดือดร้อน ทุกอย่างจะพิสูจน์จากการกระทำของเราเอง แต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าปัญหามันเกินการควบคุม รู้สึกว่าโดนรังแก ไม่ได้รับความยุติธรรม จงนำตัวเองออกมาจากตรงนั้น เพราะสุดท้ายแล้ว ที่ตรงนั้นอาจไม่ใช่ที่ของเรา จงยึดมั่นเสมอ ที่ใดที่เป็นที่ของเรา ที่นั้นเราจะมีตัวตนเสมอ และไม่ว่าที่ไหน ยังไงก็หนีเรื่องนินทาไม่พ้น จงมองให้มันเป็นเรื่องปกติ มองให้มันเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อไหร่ที่ทำได้ ใจก็จะสงบ พอใจสงบ เราจะมองเห็นเองว่า แท้จริงแล้ว คนเหล่านั้นน่าสงสาร คนที่มีปัญหาคือคนเหล่านั้น และคนที่ทุกข์ แท้จริงคือคนเหล่านั้น ไม่ใช่เรา เพราะคนที่นินทาว่าร้ายคนอื่น มักรู้สึกอิจฉาริษยา ทำให้มักมองหาข้อตำหนิ หรือติติงคนอื่นไปทั่ว คนเหล่านี้ย่อมไม่พัฒนาตัวเองแล้ว และเป็นคนขาดความรักนั่นเอง อย่าไปโกรธ เกลียด เคียดแค้นกันให้เสียเวลาเปล่า จงอย่าลดคุณค่าตัวเอง ไปต่อปากต่อเถียง หรือนินทาว่าร้ายกลับไปกลับมา จงเดินหน้า เดินผ่านคำนินทาด้วยใจที่สงบ และยึดมั่นในความดีต่อไป จบไปแล้วครับกับสาระดีๆในวันนี้ เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจด้วยนะครับ ช่องเราก็มีเพจ Facebook อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ